กราบสวัสดีทุกท่านนะแต่ทุกคนนะครับวันนี้พวกผมตามครับวันนี้เราจะมาแนะนำแท็บเล็ตจากทางฝั่ง Lenovo ชื่อรุ่นว่า Tab เจ็ด อี Essential นะครับรุ่นนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยๆ ประมาณ สี่พัน กว่าบาท ต้องการแท็บเล็ตที่เป็นหน้าจอ สิบหกต่อเก้า นะครับ เล็กๆ พกพาง่าย พร้อมด้วยการใช้งาน อย่างเช่นวิดีโอคอลอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท สเปคโดยคร่าวๆนะครับตัวนี้หน้าจอเป็น ไอ พี เอส ขนาด เจ็ด นิ้ว สัดส่วน สิบหกต่อเก้า เป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด คิว เอช ดี ก็เกือบเกือบ เอช ดี แล้ว ซี พี ยู เนี่ยให้มาเป็น เอ็ม ที เค แปดเจ็ดสามห้า ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แปด core RAM เนี่ยให้มาหนึ่งกิกน้อยไปนิดนึงนะครับ Storage สิบหกกิกก็น้อยไปนิดนึง แต่ว่าคุณสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะครับ กล้องหน้า สอง ล้าน กล้องหลัง สอง ล้านนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มา สามพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในหน้าจอเล็กๆ ขนาดนี้ใน หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการใช้ในเรื่องของการวิดีโอคอลหรือว่าถ่ายรูปกล้องหลังก็สามารถใช้งานได้ เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเวอร์วังเหมือนกับสมาร์ทโฟนแค่นั้นเองนะครับ เหมาะสำหรับพกพาไปดูคอนเทนต์ต่างๆ เช่นดูหนังหรือว่าพกพาไปนั่นไปนู่นไปนี่ แล้วก็สัดส่วนหน้าจอเป็นสัดส่วนใหม่แล้วด้วยนะครับ ก็จะใช้งานง่ายกว่านิดนึง ราคาถูกมากนะครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ สามารถจะซื้อได้ที่ร้าน BaNANA Shop ทั่วประเทศหรือว่าร้าน King Kong Phone ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ผมตั้มกับ Lenovo Tab เจ็ด นิ้วตัวนี้ขอลาไปก่อนแล้วกัน เจอใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ